สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ สิบหกพฤษภาคมเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห้างจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ปรีชาเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าเม็ดเดียวแคนๆชุดเดียวจัดไปโลดว่าซั่นอาจารย์ปรีชาเพิ่นว่าเนาะจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่าหกแปดหนึ่งว่าซั่นเน้นๆก็คือแปดหนึ่งเนาะจ้าพี่น้องหกหนึ่งและแปดหก จวดจาดฟาดบึมกันผู้ใดติดตามผลงานแนวทางของอาจารย์ปรีชาเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางรับกินบนยายไปสีลงไห่แล้วเนาะจ้าพี่น้องจ้าอันนี้คือแนวทางรับกินล่างของแอดโซยูเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าหาหนึ่ง ฮอดหาเก้าเนาะจ้าคือดับล่างหลักสิบห้าเอาง่ายๆหลดเนาะจ้าพี่น้องเนาะ หาศูนย์ฮอดหาเก้าจ้าพี่น้องจ้ารับกินข้างล่างว่าสั่นคันมักหากระจวดจ้าได้เนาะจ้าพี่น้องจ้ากะพิจารณาเป็นแนวทางหาอยู่หลักหน่วยก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์พี่เนาะจ้าบนล่างว่าสั่นจ้าเฮามาเบิ่งแนวทางข้างเทิงของอาจารย์พี่ก่อนเนาะจ้าห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง ข้างล่างกันหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หกเจ็ดและหกแปดจากแนวทางสองตัวบนล่างของอาจารย์พี่เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เพิ่นบอกว่าเทียบค้างขึ้นค้างแรมงวดปีที่แล้วว่าสั้นปีหกสี่ว่าสั้นงวดนี้เนาะพี่น้อง ออกหนึ่งสี่ว่าสั้นเพิ่นไม่เพิ่นว่าเนาะจ้าเนาะงวดนี้เฮามาตามต่อจ้าเทียบค้างขึ้นค้างแรมแล้ว เพิ่นได้มาโตเดียวแคนๆคือศูนย์ว่าสั้นจ้าแลนศูนย์โตเดียวข้างท่งฟันขาดเลยว่าสั้นเนาะจ้าพี่น้องจ้า ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าหน่วยล่างมาตัวเดียวว่าสั้นน่าจะเป็นแนวทางของแอดบิ๊กเนาะจ้าซื้อเพิ่นขันอ่านบ่ผิดเนาะจ้าแอดบิ๊กเพิ่นบอกว่าหลักหน่วยล่างตัวเดียวแค่นๆว่าสั้นงวดที่แล้วให้เก้าเนาะจ้ามาศูนย์เก้างวดนี้ให้สามหลักสิบล่างว่าเออหลักหน่วยล่างว่าสั้นเนาะจ้าหาหลักสิบมาใส่พี่น้องจ้าจวดจาดฟาดบึ้มผู้ใดมีหลักสิบดีก็จวดใส่สามได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่ว่าสั่นแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ายายไปสีเลือนมากผู้ใดจะแคปหน้าจออาจารย์ท่านใดก็แคปเลยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าข้างเทิงเด่นสองกับสามเนาะจ้าอาจารย์โกยบ้านไร่เพิ่นว่าเนาะกาเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าสองศูนย์ สองห้า สองแปด สองเก้า สามศูนย์ สามแปด สามเก้า หกแปด สามตัวเพิ่นก็ห้าสองแปด ห้าสองเก้าและห้าหกแปดเนาะจ้ะเด่นสุดก็คือสองแปด สองเก้า สามแปดและสามเก้าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งแนวทางลางเพิ่นจ้าบาทแนวทางลางของอาจารย์โกยบ้านไร่เนาะเพิ่นบอกว่า เด่น หนึ่งกับสามว่าซั่นเนาะจ้ะศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สาม ห้า สาม หก สามและเจ็ด สามว่าซั่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะกับแนวทางของอาจารย์โกยบาไลพี่น้องจ๋าฟังยายไปสิจากนิดเนาะจ้ะแนวทางของเอ็ดออมออมหรือว่าแม่ออมออมเดินดินคนติดดินเนาะจ้ะบ่รู้ว่าเพิ่นสิลงให้เฮาบ่เนาะจ้ะพี่น้องจ๋าใจเย็นๆจ้ะถามมายายไปสิเอาลงให้แน่นอนกะไปเร่งบ่ได้เนาะจ้ะเพราะว่าเป็นแนวทางของเขาเจ้าเองเขาเจ้าจะลงให้เฮามาเฮาจังมีสิทธิ์ลงมาให้เนาะพี่น้องเนาะก็พยายามอยู่จ้ะแต่ว่าเพิ่นบ่ทันลงเนาะจ้ะพี่น้องก็รอก่อนเนาะจ้ะเนาะถ้าเพิ่นลงมาให้เฮาจังสิได้ลงให้เนาะพี่น้องเนาะจากแนวทางของอาจารย์ปิยะแผนคือกัน แนวทางของแม่ออมๆคือกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็ใจเย็นๆจ้ะถ้าเพิ่นลงแต่ของแอดปิยะแผนเพิ่นมั่นใจเลยเพิ่นบอกว่า ลงให้แต่ว่าสิลงช้ามากเนาะจ้ะพี่น้องก็ เฮาอาจจะรอเกอก็ได้เนาะจ้ะกับแนวทางของอาจารย์ปิยะแผนเนาะจ้ะเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นจะลงบ่ายสามบ่ายสามก็ก็บ่อันนี้แหละเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็อยากทำความให้เข้าใจเนาะเนาะจ้ะบ่อยากให้พี่น้องอันรอเนาะจ้ะถ้าเพิ่นมาก็สิฟ้าวลงให้เนาะจ้ะเนาะแต่ว่าเพิ่นน่ะบอกว่าเพิ่นสิลงช้าเนาะจากแนวทางของแอดปิยะแผนแม่ออมออมเพิ่นก็บ่บอกว่าเพิ่นสิลงหรือบ่ลงเนาะจ้ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ลงเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเฮาก็ต้องใจเย็นๆรอเพิ่นก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บางครั้งยายไปสีเปยๆอาจสิเป็นแนวทางสองอาจารย์ท่านนี้ก็ได้เนาะจ้ะก็ เก็บไว้ได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของเน้นล่างรัฐไอเน้นล่างว่าสั่นจากแนวทางของรัชนกมีโชคเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าเน้นล่างว่าสั่นจ้ะเพิ่นว่า รัชนกเพิ่นบอกว่าเลขเน้นล่างเก้าเจ็ด สามเจ็ด หนึ่งเจ็ด หกเจ็ด แปดเจ็ดเพิ่นบอกว่าหกน่าจะเป็นเก้าว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าหกล่างน่าจะเป็นเก้าแค่นั้นแหละเนาะเพิ่นวางสิเนาะจ้าพี่น้องเพิ่นบอกว่า จะเก้าเจ็ดเด่นสุดๆเพิ่นบอกว่า ฟันเก้าเจ็ดเนาะจ้าจากแนวทางของรัชนกมีโชคอันนี้คือแนวทางสองตัวล่างเนาะจ้ะแนวทางสองตัวล่างเด่นสุดคือ หก เจ็ดหรือว่าเก้าเจ็ดแต่ว่าหกน่าจะว่าซั่นเพิ่นว่าก็บ่เข้าใจของเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นเว้นวรรคเนาะจ้ะเนาะจากแนวทางเพิ่นสรุปล่างมาให้แล้วเนาะจ้ะจากแนวทางของรัชนกมีโชคเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอันนี้เมจิพารวยเนาะจ้ะสูตรนี้เมจิพารวยงวดที่แล้วให้สองสี่เนาะจ้ะออกสี่สองเฮามาตามต่อจ้าสิบหกพฤษภาเมจิพารวยว่าซั่น เพิ่นบอกว่าห้าเจ็ด ห้าหก ห้าแปด เจ็ดหก เจ็ดแปดและหกแปด เด่นสุดคือห้าเจ็ดกับหกแปดว่าซั่นจากแนวทางเมจิพารวยผู้ใดติดตามผลงานเมจิพารวยสูตรนี้แคปหน้าจอจวดจาดฟาดเบิ่มได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้ก็แนวทางของเมจิพารวยกันแต่ว่าชุดดวงดีว่าซั่นงวดที่แล้วหลุดเนาะจ้าเนาะงวดที่แล้วเมจิพารวยสูตรดวงดีนี่หลุดเนาะจ้าห้ามาตามต่อจ้าสูตรดวงดีมีห้าหก ห้าเจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดเจ็ดและเจ็ดแปดจากแนวทางชุดดวงดีเมจิพารวยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของอาจารย์เพชรไพลินสองตัวเทิงว่าสั้นจ้าเพิ่นว่าอาจารย์เพชรไพลินว่าสองตัวบนเนาะจ้าเพิ่นก็ให้มามีเจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก แปดสี่ แปดห้า แปดหก เก้าสี่ เก้าห้าและเก้าหกว่าสั้นเนาะจ้าก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์ว่าสั่นเนาะจ้าอาจารย์กรกาฬสินธุ์บนล่างว่าสั่นจ้าเพิ่นว่ารูดศูนย์กับหนึ่งเนาะจ้าศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง ห้าและหนึ่ง หกจากแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะจ้า ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของแอดดีว่าสั่นจ้าพี่น้องจ้างวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าชุดเน้นเพิ่นให้สี่สองเนาะจ้า สองตัวเพิ่นออกตรงๆสี่สองเนาะจ้ะเอามาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าสองแปด สองศูนย์ สองเก้า สามเก้า สามตัวเพิ่นหกสองเก้า เก้าสองศูนย์และเก้าสองแปดจากแนวทางของแอดดีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าผู้ใดรอจ้าแนวทางของอาจารย์ชนะพลเพิ่นบอกว่าเลขสิบ่มาข้างเทิงว่าสั้นงวดที่แล้วเลขไม่มาบนก็คือเจ็ดว่าสั้นออกหกสี่สองเนาะจ้ะงวดนี้เลขสิบ่มาข้างเทิงคือสามว่าสั้นจ้าพี่น้องจ้าพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าพี่น้องเนาะจากแนวทางดับบนของอาจารย์ชนะพลผู้ใดรอแนวทางดับบนอาจารย์ชนะพลแคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางว่าแลนข้างเทิงว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าแลนข้างบน แต่ว่าลงล่างเนาะจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่าวิ่งบนคือลงล่าง เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าวิ่งบนคือลงล่างว่าสั่นวิ่งบนศูนย์งวดที่แล้วออกศูนย์เก้าข้างล่างเนาะจ้ะสงสัยเพิ่นเขียนผิดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะน่าจะเป็นแลนล่างเนาะจ้ะงวดนี้แลนหาว่าสั่นจ้ะพี่น้องกับพิจารณาเป็นแนวทางได้แต่เพิ่นบอกว่าแลนข้างเทิงเนาะพี่น้องแต่ว่าเลขที่ออกมาคือข้างล่างทั้งนั้นเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคู่โต๊ดบนล่างว่าสั่นจ้าเพิ่นว่ามาอีกแล้วจ้าพี่น้อง คู่โต๊ดบนล่างเนาะจ้ามาอีกแล้วเพิ่นบอกว่าสามสอง สามแปดกันสองแปดว่าสั่นจ้าเพิ่นว่ากาพิจารณาเป็นแนวทางจากแนวทางคู่โต๊ดบนล่างมาอีกแล้วจ้าเพิ่นมีบนล่างบ่แม่นคู่โต๊ดบนเนาะจ้ามีแถมมากคือคู่โต๊ดบนล่างเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของหนุ่มเหนือเนาะจ้าหนุ่มเหนือสูตรนี่จ้าพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่าแนวนี้แหละเนาะเพิ่นบอกว่าสูตรหนึ่งว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าวิ่งรูดเจ็ดกับแปดเนาะจ้าวิ่งรูดเจ็ดกับแปดเพิ่นก็ให้มาเจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก แปดสอง แปดสี่ แปดหกเน้นเจ็ดสี่กับแปดสี่ฟันเจ็ดสี่ว่าสั่นเนาะจ้า สามตัวเพิ่นแปดเจ็ดสอง สองเจ็ดสี่และ แปดแปดสี่ว่าสั่น มาเบิ่งสูตรสองเพิ่นจ้าพี่น้องจ้าสูตรสองเพิ่นมีแบบนี้เนาะจ้าพี่น้องจ้าสูตรสองเพิ่นเนาะ สูตรสองเพิ่นบอกว่าวิ่ง รูดเจ็ดกับแปดคือเก่าเนาะจ้าเพิ่นก็ให้มาเพิ่นบอกว่าแปดสาม แปดห้า แปดเก้า เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเก้าเน้นๆคือแปดสามกับเจ็ดสามฟันแปดสามว่าซั่น สามตัวเพิ่นมีเก้าแปดสาม ห้าแปดสามและเก้าเจ็ดสามจากแนวทางของหนุ่มเหนือเนาะจ้าแคปหน้าจอจวดจาดฟาดเบิ่มได้เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของแอดใบฟ้าเนาะจ้าแอดใบฟ้าเพราะว่ายายใบสีมาไปเนาะแอดใบฟ้าว่าซั่น มาละจ้าพี่น้องจ้าผู้ใดรอแอดใบฟ้าแคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะแอดใบฟ้าเพิ่นบอกว่าแนวนี้ล่ะจ้าเพิ่นบอกว่าสามตัวมี สองศูนย์ห้า ห้าหนึ่งหก ห้าศูนย์หกว่าซั่นสองตัวเพิ่นก็ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งหกและหนึ่งเจ็ดว่าซั่นจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าเนาะท้ายคลิปนี้ยายใบสีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่คอยเป็นกำลังใจให้ยายใบสีทุกมือทุกเว้นเนาะจ้าพี่น้องเนาะก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสู่ขู่สู่คนเนาะจ้าเนาะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายใบสีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า